ต่อมามาดูเรื่องของข้าวไทยกันบ้างนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ข้าวไทยในตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งผลให้มกราคม 2567 นี้มีการส่งออกข้าวได้เพิ่มขึ้นถึง 43% ครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็เปิดเผยว่าจากข้อมูลการส่งออกข้าวของกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มกราคมที่ผ่านมานะครับพบปริมาณการส่งออกข้าว 1,122,358 ตัน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 43.96% ครับเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ โดยปีนี้นะครับกรมการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์และสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ก็ได้ตั้งเป้าหมายการส่งออกข้าวไทยไว้ที่ 7.5 ล้านตันครับ ซึ่งปัจจัยต่อการคาดการณ์ตัวเลขดังกล่าวนี้ก็ได้แก่ผลผลิตของข้าวไทยนะครับที่คาดว่าจะลดลงจากปีก่อน เนื่องจากว่าปรากฏการณ์เอลนีโญครับและการส่งออกที่เผชิญกับการแข่งขันและความท้าทายในด้านต่างๆครับเช่นด้านของสภาพภูมิอากาศ อุปทานของข้าว และต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นด้วยครับ
ตลาดปลายทางก็สำคัญครับท่านผู้ชม ทั้งนี้เองรัฐบาลจะมีแผนไปเชื่อมความสัมพันธ์ ขยายตลาดการค้าข้าวกับแอฟริกาใต้ ฮ่องกง ญี่ปุ่น สิงคโปร์ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดข้าวที่สำคัญอันดับต้นๆของไทย ซึ่งในปีนี้ครับจะมีกิจกรรมการจัดประชุมข้าวนานาชาตินะครับ Thailand Rice Convention 2024 ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นสถานการณ์ข้าว การเจรจาธุรกิจ รวมทั้งมีกิจกรรม TRC สัญจรสำรวจความต้องการข้าวในตลาดโลก ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เสริมสร้างศักยภาพ ให้สามารถผลิตข้าวได้ตรงความต้องการของตลาด รวมถึงจัดกิจกรรมไทยไรซ์โรดโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์ข้าวไทยในตลาดจีนอีกด้วย